ขอต้อนรับเข้าสู่ bikeday วันนี้เราจะไปไหนกัน ดีนะครับตอนนี้ ผมก็ยังไม่รู้เลย เดี๋ยว ปั่นเลาะริมคลองไปก่อนเดี๋ยวนึกขึ้นได้ก็จะ ไปตามนั้นครับวันนี้ เลาะไป ข้างหน้าจะเป็นคลอง อ่าคลองพระโขนงครับ เดี๋ยวจะขึ้น ตามทางแต่เที่ยวนี้เราจะเลี้ยวซ้าย เราเคยเลี้ยวขวาแล้วเราเลี้ยวซ้ายแล้วก็ เลาะไปโผล่ที่ไหนเดี๋ยวมาดูกันครับขึ้น ปุ๊บ เดิม ไม่ได้เข็นครับ พอเราเลาะคลองพระโขนงมาได้สักพักหนึ่งก็ ข้างหน้าสะพานข้างหน้าจะเป็น ถนนศรีนครินทร์แล้วครับแล้วก็เดี๋ยว ขี่บนฟุตบาทถนนศรีนครินทร์ดีกว่าเดี๋ยวเราลอดสะพานแล้วก็ขึ้นถนนศรีนครินทร์ครับ ตอนนี้ทางฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น ทางวัดก็มีงานปิดทองฝังลูกนิมิต งานเริ่มยี่สิบแปดอ๋อตรงนี้คงเตรียมงานอยู่ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่จอดรถ เดี๋ยวลอด ลอดสะพานแล้วก็ยกขึ้น อ่าสะพานลอยข้าม ข้ามถนนกันนะฝั่งนู้น จึ๊กจึ๊กจึ๊ก นี่ ก็ยก มีซ่อมถนนเป็นช่วงๆครับ สำหรับ slope ให้ขึ้นลงง่ายฮะโอเค ฟุตบาทกว้างครับถนนศรีนครินทร์ ตรงนี้ แต่ว่าเวลาเรา ตัดซอยเนี่ย ระวังรถออกจากซอยด้วยนะครับบางที รถยนต์ไม่ได้มองเราครับเพราะว่าเขาไม่คิดว่าเราจะมานะฮะ มาถึงซอย ผ่านกรุงไทยศรีนครินทร์สี่สิบห้าครับ เลี้ยวซ้ายเลย เดินเข้าหมู่บ้านครับก็มีโชว์รูมรถ ทางนี้จะเป็นทาง ลัดพาเราไป บึงหนองบอนฮะ เข้าประตูด้านหลัง ใครที่บ้านอยู่ พัฒนาการอ่อนนุชเนี่ยวิ่งเส้นนี้จะใกล้สุดครับ ตัดเข้าซอย ศรีนครินทร์สี่สิบห้าได้เลย ขี่ตรงตามทางเลยครับ ตรงเลยจากปากซอยอะเจอสะพานสูง ดันเนินขึ้นไป นิดหน่อยครับ ไปเลยแล้วเดี๋ยวมีทาง ทางตัดเล็กๆซึ่งทำให้เราใกล้กันใกล้ไปนิดครับปกติถ้ามารถยนต์ต้องเลี้ยวซ้าย อ้อมคอนโดนี้ไปครับ ตอนนี้เดี๋ยว มีทางข้างหน้าให้เราลัดครับ ไว้ใจเธอครับ รับรองว่า ใกล้ครับ พอรับเสือภูเขานะฮะ เจอซอยก็เลี้ยวขวาครับ ซอยเล็กๆเป็น เป็นซอยบ้านคนนะ ให้มีใครมาจะงงหน่อย ว่า มันไปหนองบอนได้เหรอ เนี่ยฮะพอ เกาะเรื่องสำคัญเกี่ยวกับมีรูปจักรยานด้วยเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย นี่ฮะ ถึงแล้ว ทางเข้าบึงหนองบอนด้านข้างนะฮะ ก็ด้านหลังก็ว่าได้ครับ ประตูเปิดห้าโมงตีห้าถึงหกโมงครึ่ง ถ้าจะเข้าออกทางนี้ก็ เช็คเวลากันด้วยฮะ นี่ครับบึงหนองบอนก็จะเป็น ทางจักรยานรอบหนึ่งสัก สี่กิโลฮะแต่ไม่แน่จะไม่ได้จะตัวเลข เสือหมอกเป็นชอบมากครับว่าวิ่งยาวๆแต่ว่า เราเสือภูเขาเรา เฉียงนอกครับ นะฮะ เปิดลายได้เองครับไม่มีใครมีลายวิ่งไว้ หมดแล้วก็ขึ้นถนน ระวังรถทางซ้ายนิดนึงครับเสือหมอกเข้ามาเร็ว ลงแทร็กใหม่ครับ นี่ฮะ ความจำนี่ ใช้ล้อหน้าชน รากไม้เขาดีดตัวลอยขึ้นไปเลยครับ นี่ฮะ ใช้แรงน้อยฮะไม่ต้องดึงรถเอง นี่ครับ ถ้าเป็นรถเสือภูเขา ฟูลซัสคือมีโช้คหน้าโช้คหลังจะ ขี่สนุกมากครับ เพิ่ง ตัดหญ้าด้วยเตียนมาก มาบางช่วงนี้หญ้าสูงจนไม่กล้าขี่อะ เลือกลายได้ตามใจเลยครับ ปั่นบนดินเนี่ย จะได้ความเร็วน้อยฮะ ช้าๆแต่ว่า ใช้แรง ค่อนข้างเยอะ เพราะจะหนืด เดี๋ยวเราเข้าไปซอย ย่อยฝั่งนู้นกันดีกว่า โอ๊ย ตัดเข้ามาตรงนี้เป็นซอยตันนะครับ เราขี่เข้าไปให้สุดแล้วก็ขี่กลับ ตรงนี้รากไม้ ข้างๆเนี่ยรากไม้ค่อนข้างสูง นี่หญ้าเยอะมองไม่เห็นลาย เรื่องบนก่อน นี่ฮะ ขี่ตัดรากไม้ได้ฮะ เลือกลายได้เลยครับเอายากเอาง่าย ไปซ้อมเวลาลงแท็กจริงๆอะ เราวิ่ง เราใส่รถไปขี่ต่างจังหวัดเนี่ยอย่างที่ไปบ่อยๆก็คือ ทางผมไปก็คือเขาไอโต้ เส้นทางก็ประมาณนี้แต่มีขึ้นมีลง ก็ต้องซ้อมเอาแรงไว้ก่อนครับ แต่ถ้าสายไหลลงอย่างเดียวก็ สบายๆครับปั่นทางเรียบๆก็ได้ครับ นี่ ช่วงนี้เป็นช่วง ลงรากไม้ครับเลือกเกียร์ที่เหมาะสมครับแล้วก็ พยายามปั่นไปเรื่อยๆครับ ไปได้ครับไปได้รับรอง พยายามปั่นไว้นะฮะเนี่ยผมขึ้นเลือกลายที่ น่าจะขี่ยากเนี่ย ถ้าเกียร์เราใช้เกียร์เหมาะสมก็ปั่นได้ ไปเรื่อยๆฮะ สบายๆเหมือนครับ นี่ช่วงนึง นี่ครับใจสองสอง ช่วงนี้ไม่ได้ไปขี่ต่างจังหวัด เวลา ไม่ลงตัวครับ แล้วก็ รถอีกคันหนึ่งที่ ที่เพิ่งซื้ออะฮะก็ โช้ครั่ว ซื้อมาได้สองสามเดือน โช้คมันรั่วผิดปกติ ส่งเคลมมาสองเดือนละยังไม่ได้เลย เดี๋ยวผมว่า ถ้าไม่ได้เอามาซ่อมเองนะซ่อมเองน่าจะเร็วกว่าครับ แต่เราแค่ใช้สิทธิ์การเคลมแค่นั้นเอง นี่ฮะ หลายรอบเลยคันนี้ก็เอาไว้ซ้อมก็ โอเคครับ คันนี้เป็นระบบ single pivot หรือว่าจุดหมุนเดียวนะฮะแล้วก็เป็นรถ เป็น frame frame ตัวรถเป็น frame ปีสองพันสี่ สองพันสี่ สองพันห้าเนี่ย สิบปีแล้วครับตัว frame ที่ผลิตขึ้นมา เพราะฉะนั้น องศาการขี่เนี่ย ตอนนั้น น่าจะทำมาให้เน้นยืนปั่นครับ ยืนปั่นเนี่ยคันนี้โอเคมากยืนไหล ลงเขาลูดเนินเลย ค่อนข้างนุ่มแล้วก็ ซับ ดีเลยครับซับดี สู้รถยุคใหม่ได้อะแต่ว่า สิ่งที่ สู้รถยุคใหม่ไม่ได้ก็คือ ศูนย์ถ่วงสูงนิดนึงคือกระโหลกมันสูง การพุ่งสู้รถร้อยยี่สิบเจ็ดหรือรถร้อยยี่สิบหกยุคใหม่ไม่ได้ แล้วก็ ฝาเฟรมสร้างขึ้นมา เป็นรถฟรีไลน์ยุคเก่า เน้นไหลเน้นยืนขี่ เวลาเราขี่จริงในแท็กเวลาปั่นเนี่ยจะกินแรงกว่า กินแรงกว่ารถใหม่ ต้องใช้เกียร์ช่วยครับ แล้วก็ เอาเบาะสูงมากไม่ได้ ที่เบาะตึง สามแปลกๆ นี่ สุดทางแล้ว ทางก็แบบทางก็เดี๋ยวเราก็เลาะให้ครบรอบ มีฝั่งโน้นอีก ก็ลงเหมือนกันครับลงข้าง ฝั่งโน้น ย้อนลงมาแล้วเราก็ตัดลงล่างครับ ยืนขึ้นเลยฮะ อากาศดีเย็นๆบ่ายสามบ่ายสี่สี่โมงอะไรเงี้ยฮะ ช่วงนี้ อากาศยังค่อนข้างเย็นอยู่ มีช่วงริมรั้วฝั่ง รั้วด้านนู้นจะเป็น สวนลงล้อเก้า เราก็เลาะไปครับตอนนี้เป็นช่วงริมน้ำก็เดี๋ยวจะวนไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทางนี้ไม่มีให้เรา ลงดินนะช่วงล่างเป็นน้ำละ อากาศดีทางสวยครับ เราปั่นวนรอบไปฝั่งที่หมาเลย เนี่ย วนรอบมา ด้านหนึ่งฮะ เดี๋ยวเราจะวนกลับไปฝั่งนู้น วันนี้วันอาทิตย์มีคนมานั่งเล่น เยอะเลยฮะเดี๋ยวเราปั่น มานั่งเล่นมาปิกนิกฮะร่มดีฮะตรงนี้ นิดหน่อย มันเยอะ มาสักพักนึงก็เจอทาง ตัดทางซ้ายอีกแล้วอันนี้จะเป็น อีกอีกอีกแง่งหนึ่ง คนละด้านกับ ฝั่งโน้นนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเขาเหมือนเดิม เหมือนเดิมครับลงดิน ขี่บนรากไม้ครับไม่เน้นเร็วฮะ เน้นกำลังแล้วก็ทักษะ แบบนี้ต้องเลือกเกียร์ให้เหมาะสมนะครับแล้วก็ สแกนเส้นทางล่วงหน้าคิดไปล่วงหน้า ว่าจะผ่าน อุปสรรคนั้นไปได้ไง สุดทางแล้วก็จะเป็นทางตันก็เป็นสวนครับเข้า ไปดูนิดนึง นะมีกิ่งยื่นมานิดหน่อยเป็นสนามหญ้าเล็กๆนะ โอเค เดี๋ยวกลับดีกว่า นะแล้วก็ปั่นออกไปเหมือนเดิมครับปั่นเข้ามา ตรงรากไม้อีกแล้ว นี่ต้นอะไร นี่ครับไม่มีอะไรมากเลือกที่ถูกต้องนะครับ ก็เลือกลายแล้วก็ปั่นได้เลยฮะ สามรอบ พอละ ขึ้นถนนดีกว่า เนี่ยครับบึงหนองบอน สามารถมาปั่นกันได้ทั้งครอบครัวนะครับทั้งเด็กๆทั้ง ผู้ใหญ่ทั้งคนสูงอายุนะฮะ หรือใครไม่ปั่นก็จะมาปูเสื่อนอนเล่น ให้ลูกๆหลานๆปั่นฮะนั่งรอเอา ขนมเอาอะไรมากิน แซงหน่อยครับ <laughs> เนี่ย ยิ่งถ้า สักหลังบ่ายสามนะฮะ ต้นไม้ก็จะมีร่มเริ่มมีร่มเงามาบนลงบนถนนนะฮะก็จะ ขี่ร่มสบาย ที่จริงอาจจะร้อนหน่อย แนะนำให้มาไม่เช้าก็เย็น สบายๆมาได้ครอบครัวครับแล้วก็ บึงหนองบอนนี่ก็อยู่ติดกับ สวนหลวงรเก้าฮะ ก็สามารถ ใช้งานได้สองที่ถ้าไปวิ่งก็ ไปทางสวนหลวงก็ได้หรือ สาวๆ ไปช้อปปิ้งตลาดหลังสวนหลวงก็ได้ ส่วนคุณผู้ชายก็มาปั่นจักรยานนะฮะพอได้เวลาก็นัดเจอกัน นะเป็นอีกที่หนึ่งที่ สำหรับที่สำหรับปั่นจักรยานในกรุงเทพนะครับปลอดภัยฮะ ใส่รถมาขี่ก็ได้มีที่จอดรถครับ ถ้าใครปั่นมาก็ ตอนลงถนนใหญ่ก็ระวังกันนิดหนึ่งฮะ ปั่นจักรยานให้สนุกนะครับ